บัดนี้เป็นครั้งที่46ตรงกับวันที่25ทธันวาคม2568ั้าร้ข้าพเจ้านางสาวนิสาราัตอุนดิ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมูลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัางฆบูชาและอาจริยบูชา แต่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุนหลวงปู่บุญเดลหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณประรตนา,ตายัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจ,จงลบนันดานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปนี้ <c oughs> บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคัจจันตุเทวตาสัตตมังมุนิราชาสัสสะสุนันตุสักขโมคทงังสักเคกามิจรุปเปคิริสิขาราตาเตจันตลิเกวิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคะหะเนเคหาวัตุมะหิเตเตภูมิมาจายันตุเทวาชาลฐานลาวิสเมยักขคันทพนาคาติดท,ทันตาสันติเกยามุนิ วระวัจนางสาธะโวมีสุนันตุธรรมมัสสวนการโอายามพัทันตาธรรมมัสสวนการโอายามพัทันตาธรรมมัสสวนการโอายามพัทันตาบทที่สองบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดสัจจกิริยาคาถา,า,านัตถิเมารนังอัญังพุทโทเมารานังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพานัตถิเมารนังอัญังธัมโมเมารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะสโสติเมโหตุสัพพานัตถิเมารนังอัญังสังโฆเมารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพา ทที่4ี่บทสวดมหาการุนิโกนาโถที่อารีิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัตายะ สัพพานินางปุเรตวาปรมีสัพพปปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจว an er. ัตเชนะมาหนตุสัพพุปตถวามหาการุนิโกนาโถหิตายสัพพานินางปุเรตวาปรมีสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเชนะมาหนตุสัพพุปตถวามหาการุนิโกนาโถสุขายะสัพพานินางปุเรตวาปรมีสัพพปปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเชนะมาหนตุสัพพุปตะวา บทที่5บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพักวาสักเกสุวิหารติกปิลวัตทุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคณสัตทิงปัญจมาเตหิพิคุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจารโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายาพิคุสังคันจะ อัตะโคจตุนังสุทาวาสกายกานางเทวานางเอตทะโอสิอายังโขภะควาสักเกุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถงปัญจมมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภะคะวันตังทัศนายะพิขุสังคันจะยันูนะมะยมปิเยนะภะควา เตนุปัสสังกามียามะอุปัสสังกามิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะาถาปเสนยามติอัตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามภะระวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังภาษาเรยาภาษาริตังวาภาหังสัมมินเจยะเอวะเมวสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตสะปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตทางสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีิมะอาสมโยปวนัสมิงเทวกายาอัปสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมาหยังทักขิตาเยวะอราชิตสังคันติอัตโคอรา拉ิ เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตพิกโวตสัมมาทังสูจิตตังอัตโนอุชุกมังคังสูสาระธีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอตโคอราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขี่ังเชตวาปะลีขังอินทขี่ังโอหัจะมีชาเตจดันติสุทาน วิมลาจักขุมตาสุธันตาสุสูนาคาติอตโคอราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิตพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสางเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอตโคพระควาพิกขุอามันเตศิเยปุเยนะพิกเวทัสสุโลกทธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติท ตาถาคตังทัศนายพิขุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอหีสุงอตีตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ พระวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอัยสงเสยยะถาปิไมหังเอตระอิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมัทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระยีอาจิกิิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานางนาม ามาณิเทศิษามิพิกเวเทวกายานางนามาณิตังสุนาถาธุกังมณสิกโรธาาศิษามีติเอวัมพัตเตติโคเตพิขูภคะวะโตปัจจโสสุภคะวาเอตถะโวจะสิโลกะมนุษย์กัสสามิ ยัตถภูมิมาตทัสิตาเยสิตาคิริขัพังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมณสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิโยปัญจสติยตวาวเนกาปิลวัตเวตัโตอามันตยิสัตถาสาวกีสาสนิลติเทวกายาภิกันตาเตวิานาถภิกโก ตจะอาตับปะมะกะรุงสุตตะวาพุทธะศาสนังเตสัมปาตุระหานังเอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัตตะคุงสหัสสังอัฏฐสัตตะิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัตตะสุงอเปเกนันตะมัตตะคุงทิสาสัพพพุทธอหงตัญจะสัพพังอภิญญายักบวัคคิตวานะจัุมา ตโตอามันตยิสัตถาสาวกเกศาเสนรตีเทวกายาอภิกันตาเตวิจานาถพิกโบเยโวหังกิตยิสามิคิราหีอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวยักขาภูมากาปิลวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาบันโตยสัสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขูนาสมิติวนังจะสหัสสาเหมะวตายักขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาบันโตยสัจสิโน โมทะมาณาอภิกามูพิกุนังสมิติงมานังสาตากิลาติสหัสายักขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสัจิโนโมทะมาณาอภิกามมภิกุณังสมิติงมานังอิเจเตโสละสาาหัสายักขานานตะวันิโนอิทิมโตชุติมัโตวันณวันโตยะสัจิโนโมทะมาณาอภิกามมภิกขุณังสมิติงมานังเวสามิตาปัจจ ปัญจสตายักขานาตวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามมพิขูนางสมิติงวันังกุมภิโรราชคัยโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิโยนางสัตะสหัสังยักขานังปยิรูปัสติกุมภิโรราชคัยโกโสปาคสมิติงวันัง ริมันจะที่สังราชาทัตระโตปาสาสติคันตปานังอาทิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะผโวอินทนามามาภละอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิขนางสมิติวันังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโนตภปสสสติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะผโวอินทนามามาภละ อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัจจิโนโมทะมานาพิกามุมพิกุาสามิติงวานังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูป,ปกโกปัสสาสตินาคานังอาทิปติมะอาราชายาสัจิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัจจิโน โมทะมานาภิกามูภิกขุนางสมิติงมานังอุตรันจ่าทิสังราชากุเวโรตสปัสสาสติยักขานังอาทิปฏิมะอาราชายัสสิโสพุทธปิตัสสะพระโวอินทนามามาภะลาอิทิมันโตชติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามูภิกขุนางสมิติงมานังปุริมาทิสังทัตตะโตทักขิเนนะวิรุนโก ปาชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมะอาราชาสัมันตาจตุโรทิสาทัทธละมานาอัตทางสุวเนกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวพิภูโตสาจันทโนูกามะเศธโตจะกินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิ จิตตเซโนจันทโพนโรราชาจโนสะโโพอคูปันจัสิโคเจวะติมพระลูสุริยาวัชตะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพปาสหราโชภิโมทมานาภิกาุงภิขูนางสัมพิติงวะนัมอัตาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพละสัตตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตะรัตตาจะ อาครูนาคายตสิโนเอราวัณโนมหานาโคนโสาคัสมิมตุมานงเยนาคราเชสหัสาหันติทิพปาทิชาปักขิวิสุทธจักโเวหายสาเตววนมัชปัตตาติตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชาณมาสิสุปันโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจิอุปวะหายันตานาคาสุปาน,นาสารนามาังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเธนะสมุทางอสุราสิตังผัตโรวาสวัตเศตีอิทิมันโตชุดยัสสินโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจะประปะหาราโทนมุจีสหะ สัตตันจะภริปุตตางสัพเพเวโรจนา,นามกาสันนาิตวาพระลิงเสนางราหูพัทธมงมุปาขมุงมโยธานิพนัพันเตพิกูนางสมิติงมานังอาโปจะเทวาปัท <c> บ <oughs> <c oughs> ีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตากรุณากายิกาอากูเทวายะสัสิโน ทัตเตเตทัศถากายาสเพนานตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสินโนโมทะมานาภิกามงภิขูนาสมิติงวนาเวนทูจะเทวาสหะลีจะอสมาจัตทุเวยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนางวสาวเสโตสักโกปาคาปุรินทโตท่าเสตเตทัาสตากายาสเพนานตาวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยะสัจสีโนโมทมานาภิกามูภิกูุนาสมิติมานังอาตาคูสาวูเทวาชลามขิสิกาลิวะอริตักกาจโรชาจามาปุพปาณิภาสีโนวรุณาสหธรรมะ มาจากอนนาจุตตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวา no. เนชิโนทัศเตเตทศตากายาสัพเพนานตตบนิโน no. อิทิมันโตชุติมันโต,วน,ตว,วนาว,นาวนันโตยะสัจิโนโมทะมานาอภิกามูภิกขุนาสมิติวะนาง สมานามหาสมานามานุสสามานุสุตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารักามหาปารกาอาคูเทวายะสินโนทัตเซเตทัตสกากายาสเพนานตตะวนิโนอิทิมันโตชุกิมันโตวนัมมันโตยะสิโินโนมามนาอภิกามูภิกขูนาสวิติมวานังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสะหะ โอทาตะไคาหาปาโมคขาอาูเทวาวิจักขนาสตามัตาขารักขจา,ายมิสกาจะยาสัจินโนธานาย,ยังอาคาปุนโนโยทิสาอภิวัตสติทัศเตเตท,ทัศถากายสกาสเพนานัตะวนิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยาสัจิโนโมทะมานาภิกาโมภิกูนางสัมิติวานังเคม,มิยาตุสิตาย,ยามากัตถกาจะยะสัจิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวะมิมานรติโนอาคูอาาคูปรนิมิตาทัเสเตทัสถากายาสัพเพนานตตะวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยศสิโนโมทมานาพิกามมพิคูนมสัมิติมานังสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานตตะวนิโนนามันวะเยนะอาคันุงเยจันเยสะ ทิสาสหะปุทธชาติมักขีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมฆตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจะปุตตาอิธิมัตโตสหะสันนังกุมารโอติจะจะโสภาคสมิติมนังสหสพรามโลกานังมหาพรามาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสท่าเศระอิสระอาคูปเจกะวะ สวัตติโนเตสะจัมชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเตเตเวสภามเกมาระเสนาภิกามิปัสสกาัสสะมันทิยังเอทะคันหาทะพันทะทะราเคนะพันธมทุโวสมันตาปริวารีทะมาโวมุนจิตถักโกจินังอิติตัถมหาเสโนการหาเสนางอเษสยิปานินาตละมาหัจจะ สลังกตาวะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโกตทาโสปัจุธาวติสังกุโทอสยวเสตันจะสับพังอภิญญายะตโตอามันตยิสัทธาสาวกเกศาสเนลเตมาระเสนาภิกกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนางวีตาราเคหิปกามุง เนสังโลมมัปิอินชะยงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาติตายาัสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ